โอเคครับก็ผ่านกันมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการสแตมป์ออก ไปจากตม.ก็เราก็ได้ตั๋วรถไฟมาแล้วนะครับผมที่เราจอง ผ่านคุกมาจากประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเข้ามาแลกตั๋ว เพื่อนๆเดินเข้ามาผ่านทาง สถานีฮากาตะ เดินเข้ามาประมาณ10 เมตร ที่แลกตั๋วจะอยู่ทางขวามือ
1号車です。ホーム上の
นี่วิธีซื้อน้ำที่ญี่ปุ่นครับ
青い乗車位置案内3番でお待ちください。指定席は1号車、2号車、3号車で4番、5番で
เรียบร้อยซื้อน้ำที่ญี่ปุ่น
お待ちください。自由席は4 号車。
150 เยน อันนี้หามื้อรอง